สวัสดีครับ เที่ยงวันทันแทงกลับมาอีกแล้วครับ เป็นประจำทุกเที่ยงทุกวันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ทุกศึกนะครับ วันนี้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 นะครับที่เวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานี จัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาครับมาสรุปและวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ คู่ที่ 1 ครับเพชรดาราวันของอม MBK ครับเจอกับโลมาลูกสวนครับคู่นี้ต่อยพิกัด 115 ปอนด์ครับเพชรดาราวันของโอมครับอายุ 15 ปีครับซ้อมอยู่ที่สารฝันกีฬานาทวีจังหวัดสงขลาครับน้ำหนักไปปล่อย 55 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 115.3 ลดไปจุด3ครับส่วนทางด้านเจ้าโลมาลูกสวนครับอายุ 22 ปีครับซ้อมอยู่ที่ลูกสวนน้ำหนักไปปล่อย 55 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 115 ตามพิกัดครับคู่นี้นะครับความเป็นมวยเจ้าโลมาจะดีกว่านะครับฝีมือมวยจังหวะตีนซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรดารานะครับจะมีวงในหัวจิตหัวใจดีครับแต่กระดูกการผ่านมวยน้อยนะครับคู่นี้นะครับผมชอบทางด้านเจ้าโลมาลูกสวนนะครับวันนี้เผลอๆสายต่ำด้วยครับลองก่อนได้ครับมาต่อกันคู่ที่2นะครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญวิทย์ครับเจอกับชยพลดาบรันสารคามครับต่อยกันพิกัด 109 110นะครับเจ้าเพชรสีดำนี่ต่อให้1ปอนด์ครับเพชรสีดำอายุ 17 ปีครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เจริญทรัพย์ครับน้ำหนักไปปล่อย 52 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 109 ตามพิกัดครับส่วนทางด้านเจ้าชยพลดาบรันสารคามครับอายุ 22 ปีครับซ้อมอยู่ที่ดาบรันสารคามครับน้ำหนักไปปล่อย 52 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 110 ตามพิกัดครับเจ้าชยกรนี่วันนี้มาแทนนะครับคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับคู่นี้นะครับผมชอบทางด้านเจ้าเพชรสีดำนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักแต่ไม่ต่อรูปร่างนะครับการฟิตซ้อมดีกว่านะครับแถมเคยชนะมาแล้วนะครับช่วงหลังดีขึ้นนะครับมวยขวาเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับแต่อาวุธช้าไปหน่อยนะครับส่วนทางด้านเจ้าชัยกรนะครับเป็นมวยบูดุดันนะครับมีลูกรัดตีเหนียวแน่นเหมือนกันครับแต่เบียดเสียดสีไปแล้วผมดูว่าเพชรสีดำนี่ดีกว่านะครับผมชอบทางด้านเจ้าเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับหรือเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับเมื่อตอนคู่ที่ 3 คู่รองคู่เอกของวันนี้ครับเพชรสองแสงเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับเจอกับเพชรกาก้าโชติบางแสนครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด 118 ปอนด์ครับเจ้าเพชรกาก้าพลิกชนะมาไฟที่แล้ววันนี้มาแก้มือกันใหม่ครับเจ้าเพชรสองแสงอายุ 19 ปีครับซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอาคาเดมี่ครับน้ำหนักไปปล่อย 57 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 118 ลดไป 1 ขีดเท่านั้นครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรกาก้าอายุ 18 ปีครับซ้อมอยู่ที่ระนองมวยไทยจังหวัดระนองครับน้ำหนักไปปล่อย 58 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 117.8 ขาดไป 2 ขีดเท่านั้นครับคู่นี้นะครับกระดูกการผ่านมวยนี่คนละเรื่องเลยครับเจ้าเพชรสองแสงนี่ผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับแต่เป็นรองที่สภาพร่างกายนะครับช่วงหลังนี้ต่อยไม่ค่อยดีนะครับไปไปเหี่ยวไปไปหมดตลอดครับส่วนเจ้าเพชรกาก้าก็ดีวันดีคืนครับพลิกชนะมาหลายไฟเลยครับเป็นมวยเข่าวงในเหนียวแน่นครับลูกขยันดีกว่าครับคู่นี้นะครับเกมการชกน่าจะเป็นของเจ้าเพชรสองแสงต้นๆนะครับไฟที่แล้วก็ 4-5-1 ไปก่อนนะครับคู่นี้นะครับเข้าเพชรสองแสงก่อนนะครับแต่อย่าลืมออกตัวโต๊ดเอานะครับเมื่อตอนคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการวันนี้ครับอีสานเหนือโชติบางแสนครับเจอกับชาติทวีสตจอยปาจีนครับคู่นี้พิกัด 131 ปอนด์ครับอีสานเหนืออายุ 20 ปีครับซ้อมอยู่ที่สยามกีฬาจังหวัดระนองครับน้ำหนักไปปล่อย 63 กิโลเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 131 พอดีตามพิกัดครับส่วนทางด้านเจ้าชาติทวีครับอายุ 20 ปีครับซ้อมอยู่ที่อันสุขุมวิทครับน้ำหนักไปปล่อย 65 กิโลครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 131.2 ลดไป 2 ขีดครับ คู่นี้นะครับจังหวะฝีมือกับฝีมือนะครับแต่เจ้าอีสานเหนือจะมีวงในมีศอกซ้ายนะครับความแข็งแรงกว่านะครับแต่ทางด้านเจ้าชาติทวีนะครับจะเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงฉลาดสมองมวยดีครับมีศอกเสริมนะครับคู่นี้นะครับเกมต้นนะครับผมชอบทางด้านเจ้าชาติทวีสตจอยปาตีนครับถ้าไม่ร่วงไม่หมดนะครับไปปลายนี่เบียดเสียดสีตั้งเกมดีๆนะครับราคาไปเร็วนะครับบรรยากาศดีกว่านะครับเข้าไปทางด้านเจ้าชาติทวีสจจอยปาจีนครับเสียงเข้ากลุ่มมวยนะครับ Open Chat ใน LINE นะครับ @pky168 นะครับ อย่าลืมออกตัวบางทุนกันนะครับ สวัสดีนะครับ